ตั้ม เล่าให้เราฟังว่าเรื่องนี้ผ่านมาได้สามสิบกว่าปีแล้ว ครั้งนั้นเขาเดินทางจากกรุงเทพเพื่อจะเดินทางไปจังหวัดลำปาง ต้องมาขึ้นรถโดยสารที่หมอชิดเพื่อที่จะไปจังหวัดลำปาง รถออกจากสถานีหมอชิด ตามเวลาที่กำหนด แต่ว่าในระหว่างทาง รถเกิดเสีย ทำให้ต้องใช้เวลาซ่อมหลายชั่วโมง ถึงปลายทางช้ากว่าที่กำหนด ทำให้รถที่ตั้มจะต้องต่อเข้าไปในบ้านอีกหมด ทำให้คืนนั้นตั้ม ไม่สามารถกลับถึงบ้านได้ เพราะไม่มีรถที่จะเข้าไปถึงบ้าน สมัยนั้นโทรศัพท์มือถือไม่มี ไม่สามารถจะติดต่อคนที่บ้านได้ หลังจากที่ตั้มก้าวเท้าลงจากรถ เขาคิดไม่ออกว่าจะทำอย่างไรหลังจากนี้ เพราะว่าไม่มีที่สำหรับนอน แต่บังเอิญโชคดีที่มีคนลงพร้อมเขาอีกหนึ่งคน อยู่ในสถานการณ์เดียวกัน คือไม่มีรถเข้าบ้าน ทำให้ทั้งสอง ปรึกษาหารือกัน เพื่อที่จะแก้ปัญหาในคืนนี้ว่าจะทำยังไงดี ตั้มได้ตกลงกันว่า จะนอนบริเวณนี้ เช้ามีรถ ค่อยว่ากันใหม่ เขามองไปรอบๆตัวมีแต่ความมืด เวลานั้นรู้สึกอากาศหนาวเย็น บริเวณนั้นไม่มีบ้าน ไม่มีร้านค้า ทำให้เขารู้สึกโดดเดี่ยวและวังเวงมาก ในช่วงนั้นประมาณตีสองแล้ว เขาพยายามปลอบใจตัวเองว่าต้องนอนรอจนเช้า ตามมาที่นอนในเพิงร้านค้าใต้ต้นไม้ใหญ่อยู่ข้างริมธาร เขานั่งพิงต้นไม้และหลับตา พยายามทำให้ตัวเองรู้สึกสบายใจที่สุดเท่าที่จะทำได้ เขาพยายามจะหลับตา แต่ก็หลับไม่ลง ในความเงียบและความมืดรอบๆตัวเขาทำให้รู้สึกว่าไม่อยากจะนอนบริเวณนี้เลย ผ่านไปชั่วโมงกว่า เขาเคลิ้มที่จะหลับ แต่ เขารู้สึกว่าเหมือนมีใครกำลังจ้องมองเขาอยู่ ตั้มได้ลืมตาขึ้นช้าๆ เขาเห็นเงาสีดำลอยอยู่ไม่ไกลจากตัว มันไม่ใช่คนแน่นอน เพราะมันลอยได้ ไม่เห็นใบหน้า มีเพียงความมืดที่ดูดกลืน ตั้มจึงตะโกนถามว่า ใครๆ ด้วยเสียงสั่น ปรากฏว่าเงาดำนั้นไม่ตอบ และค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ๆ ตั้มรู้สึกถึงความเย็นที่แผ่กระจายอยู่รอบตัว และขนลุกทั้งตัว เขาพยายามจะลุกขึ้น แต่ร่างกายไม่สามารถขยับตัวได้ ตั้มออกมาเสียงดังว่าอย่า อย่ามาใกล้ แต่เสียงกลับออกมาเพียงเหมือนเสียงกระซิบ เงาดำนั้นมาหยุดตรงหน้าเขาพอดี มันเอื้อมมือออกมา ตั้มเห็นเพียงนิ้วมือที่ยาวเรียวและคมเหมือนเล็บของสัตว์ร้ายมาแตะหน้าผากของเขา ขณะนั้นตั้มเห็นภาพต่างๆวิ่งผ่านในหัว เป็นภาพของคนที่เคยตายบนถนนเส้นนี้ ภาพของรถโดยสารที่พลิกคว่ำ และภาพของคนที่ถูกทิ้ง เหมือนตัวเขาเลย นี่คือวิญญาณของคนที่ตายหรือนี่ ตั้มถามในใจ เงาดำนั้นพยักหน้าและค่อยๆหายไปในความมืด เขาลุกขึ้นทันที เขามองหาเพื่อนที่นอนด้วย เหมือนเพื่อนนอนหลับอยู่ ตั้มจึงแข็งใจนอนต่อ และได้สวดมนต์ ขออย่าให้สิ่งใดๆมารบกวนเขาเลย ตั้มเอนตัวลงนอนเหมือนเดิม พยายามจะหลับตา หลังจากหลับตานอนได้สักพัก เขาได้ยินเสียงเพื่อนที่นอนด้วยกัน ตะโกนเสียงเอะอะโวยวาย แล้วลุกขึ้นมานั่ง ตั้มจึงถามไปว่าเป็นอะไร เขาบอกว่าเขาเห็นรูปร่างดำใหญ่ มากดทับตัวเขา และบอกให้พวกเราไปนอนที่อื่น อย่ามานอนที่นี่ ตั้มจึงพูดโพล่งออกมาทันทีว่า เหมือนกันเลย เขาก็เห็นเงาดำใหญ่เหมือนกัน ตั้มคิดว่าคงคิดไปเอง แต่ปรากฏว่าเพื่อนที่นอนด้วยกันก็โดน ก็เจอเหตุการณ์เดียวกันอีก ทำให้เราทั้งสองไม่สามารถจะนอนบริเวณนี้ได้ จึงตกลงกันว่าคงต้องไปหาที่นอนใหม่ เพราะตอนนี้ยังไม่เช้า ตั้มกับเพื่อนจึงเดินออกจากบริเวณนั้น และไปหาสถานที่นอนที่ใหม่ ตั้มเดินไปได้ราวสักห้าสิบเมตร จึงเจอที่นอน ตกลงกันว่าจะนอนบริเวณนี้ เป็นพื้นหญ้า แต่ก็ต้องนอน เพื่อรอให้ถึงเช้า เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้น ก็พบกับรถชาวบ้านที่ผ่านมา เขาโบกรถกลับบ้าน หลังจากนั้นทั้งสองจึงรู้จักกันและเป็นเพื่อนสนิทกันเรื่อยมา